เดี๋ยวค่อยโชว์ตัวเดี๋ยวรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ โทษโทษสวยละ
สวัสดีครับ
ชอบจัง
ไม่ได้ทำครับผมไม่ได้ทำ
ทำงานจนถึง
เอ้า
วันสุดท้ายของการทำงานปีนี้
ไม่ เรื่องปกตินะกัน
เออ
แจ็ค
ตัวจริง
กับขาไม้
เนี่ยนี่โฟร์ทตัวจริงนะคะ
เจเมา
โอเคนะ
เอ อ่ะ
โอเคทุกคนอ่ะ
เรื่อง
โฟร์ทครับพูดถึงบรรยากาศงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็มาร่วมงาน MEDIHEAL นะครับเป็น MEDIHEAL เป็นครั้งแรกเลยหลังจากเป็น brand ambassador ของ MEDIHEAL ครับก็เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีครับผมก็ ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว MEDIHEAL ครับ
ได้รับเลือกเป็น brand am ด้วยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ยังไงบ้างครับ
ใช่ก็ดีใจครับเป็นสินค้าที่มันมีคุณภาพอยู่แล้วแล้วเวลาไปต่างประเทศทีไรก็จะเห็นสินค้าของ MEDIHEAL ครับผมเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเป็น toner pad ครับ
มันมี product เป็นยังไงบ้างมีกี่สูตรมีอะไรหรือว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
สำหรับ toner pad ของ MEDIHEAL จะมีทั้งหมด 6 สูตรครับสำหรับ 6 ปัญหาผิวก็สามารถเลือกสรรกันได้ตามใครมีปัญหาแบบไหนก็สามารถเลือกตามปัญหาผิวแบบนั้นเลยครับ
ครับ
รุ่นไหนที่โฟร์ทอยากแนะนำแฟนๆที่สุดคะ
อย่างตัวโฟร์ทใช้
ถ้าเป็น ผมใช้ทุกวันก็จะเป็นคอลลาเจน pad ครับตัวสีชมพูเพราะว่าก็จะใช้ก่อนแต่งหน้ามาประมาณ5นาทีแล้วก็สามารถแต่งหน้าได้เลยทำให้เครื่องสำอางมันติดทน
ครับ ยัก
แล้วปกติเป็นคนดูแลผิวหน้าตัวเองยังไงบ้าง
หน้าผิวหน้าด้วย
ดูแลครับตอนแรกคือไม่ดูแลเลยพอเริ่มแบบมีพรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แล้วเราต้องแกะแบบสำอางนิดนึงใช่
เราขายหล่อเดี๋ยวต้องขายหล่อ
เราเป็นผู้ชายแบบดิบๆเถื่อนๆไม่ได้มีสิวไม่ได้ใช่ครับช่วงนี้แบบถ้าสิวขึ้นเม็ดนึงก็คือแบบว่าจะแบบว่า จะเครียดมากจะเครียดมากก็เลยเนี่ยแหละก็โชคดีที่ได้ตัวช่วยจาก MEDIHEAL ครับก็ตอบโจทย์มาก
เป็นช่วงที่โฟร์ทหน้าใสมากนะ
เออ
ใช่ช่วงนี้
มันดู bright ขึ้นอย่างเงี้ย
ดูไป
ใช่ก็จะมีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นสิวเยอะใช่ครับก็ที่จริงมาร์กหน้าช่วยเรื่องสิวก็มีนะ
อืม
ก็จะเป็นตัว toner pad นี่แหละก็ผมก็ใช้อยู่
ครับ
จะเป็นตัวสีเขียว T3 ผมก็ใช้ทุกวันอะไรเงี้ยแปะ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 ไป
โค้ชฝากช่องทางนิดนึงเนาะแบบใครสนใจหรือว่ามันยังไงได้บ้างแบบอยากหล่อเหมือนเราอะไร
เออใช่
ครับผมก็ซื้อได้เลย
อย่างเงี้ย
MEDIHEAL นะครับทั้ง6สูตรก็เลือกใช้ตามแบบ ปัญหาหรือสภาพผิวของตัวเองเลยเลือกใช้กัน นะครับ ซื้อได้ทุกที่เลยทุกเวลา
ใช่จะได้ลองครับอ่ะ
ได้เหมือนกันเนาะโอเค
โอเค
อะ
อ่ะ
ค่ะเมื่อกี้พูดบนไม่ใช่
โอเคสวัสดีครับผมเจอกันครับ
อ่าแต่เพิ่ง
ยัง
มาขายของกันเดี๋ยว
น้องมี
เมื่อกี้พูดเป็นบนเวทีว่าวันนี้คือการทำงานวันสุดท้ายเป็นยังไงบ้าง
วันสุดท้าย
ดีใจ
คะรีวิวหน่อยว่าปีนี้
คือแบบโล่งมากเพราะว่าปีนี้ก็อัดแน่นมาทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
ก็เหนื่อยแหละเหนื่อยก็จะได้ไปพักแล้ว ใช่แต่ว่า ก็ไปพักแป๊บเดียวที่จริงไม่ได้เหนื่อยอะไร
แปลว่ามีแผนใช่ไหมคะว่าปีใหม่จะไปไหน
ก็อยากไปเที่ยวกับครอบครัวแหละอยากไปกับแม่กับน้องสาว แต่ว่าก็เลือกอยู่ว่าจะไปไหนดีครับใช่
เหมือนมีโดนแซวว่าเอ้ยอยากจะขอลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อน
อยากจะใช้สิทธิ์ลาพักร้อน
ใช่ลาพักร้อนนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวกลับมา
แล้ว10 วัน
เล็งไว้ยังไงบ้างสักกี่วันด
สักกี่วันอะไรดี
ี
ก็ที่จริงอาทิตย์สองอาทิตย์ครับใช่ก็จะไปเที่ยวอาทิตย์สองอาทิตย์ไป
ไปไกลไหมฮะ
ก็อยากไปไกลๆครับ
เล็งไว้โซนไหนอะไรเอเชียไปไกล
ใช่ ไปโซนอยากไปโซนยุโรปแต่ไม่รู้ว่าวีซ่ายังไม่ผ่าน
ไม่แต่ว่า
รอวีซ่าผ่านอยู่
อันนี้ใครเป็นคนเลือกคะแม่น้องหรือโฟร์ท
ๆแม่หรือน้องโค้ช
ที่จริงผมก็ให้แม่เลือกแหละว่าแม่อยากไปที่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะเป็นคนหาว่าเฮ้ยอยากไปนี่เขาชอบส่ง TikTok มาให้ดูว่าแม่อยากไปที่นี่นะที่นี่นะอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยจิ้มไปแล้วคือแม่เป็นคนจิ้ม
ใช่ใช่ครับ
ใช่ซึ่งทริปนี้โฟร์ทก็เปย์แม่และครอบครัวเลย
ทริปนี้แปลว่าช่วงเวลาที่ผ่านมา
ใช่ที่จริงก็เปย์มาตลอดนะ
เออ
ใช่
ช่วงเวลาที่ผ่านมามีเวลาให้คุณแม่กับแม่เด็ก
ไม่โอ้ก็คือแทบไม่มีเลยน้องนี่ก็คือไม่ค่อยได้เจอเลยน้องสาวฟอนแต่ว่าช่วงนี้ได้เจอเพราะว่าเพิ่งย้ายไปอยู่ด้วยกันนะครับเพิ่งย้ายไปอยู่ที่เดียวกันเลยก็เลยได้เจอกันบ่อยก็ดีหน่อยอยู่ใกล้ๆกัน
มันหายห่วงใช่ไหมคะจากก่อนหน้านี้คือโค้ชดูห่วงน้องสาวมาก
แม่
ใช่ก็รู้สึกหายห่วงนะเพราะว่าน้องก็ คือทุกเช้าก็จะเห็นแม่ตื่นเช้าก็งงว่าทำไมแม่ตื่นเช้าก็คือแม่ตื่นเช้าไปส่งฟอนต์ไปโรงเรียนใช่ทุกเช้าเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นว่าฟอนต์ไปโรงเรียน
เมื่อไหร่จะเห็นพี่ชายมาส่งบ้างอะ
ใช่แล้วก็ โอ้โห
พี่
ตื่นเช้า
มีเวลาบ้าง
หรือพี่ชายตื่นไปส่งไหม
เออตื่นมาส่งไหม
คือตื่นทำงานก็ยากแล้ว
อยากไปแบบ อยากไหมอยากไหม
เออ
อยากไปส่งน้อง
อารมณ์แบบ
<laughs> แต่ว่าตื่นไปทำงานก็ยากแล้วใช่แต่ว่า
ให้เป็นหน้าที่ของแม่ดีกว่า
ให้แม่หน้าที่ของแม่ดีกว่าใช่
เออ
ใน ทุกวันนี้เรียกว่าเราดูแลแม่กับน้อง
ใช่ก็รู้สึกว่าก็มีกันอยู่สามคนนะครับก็ดูแลผมว่าก็ดูแลได้ให้ได้ดีที่สุดครับ
ใช้คำว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเป็นหน้าที่เราเลยตอนนี้
เสาหลักของครอบครัว
ใช่ใช่
ดูแล
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับคำนี้มัน ที่เราต้องรับหน้าที่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ก็ดีใจนะดีใจที่ได้เป็นเสาหลักของครอบครัวที่จริงไม่อยากพูดเต็มปากหรอกว่าเป็นเสาหลักครอบครัวเพราะว่ารู้สึกว่าคนที่เป็นหัวเรือหลักของครอบครัวก็คือแม่ผมแหละ
เออ
ผมก็ยังรู้สึกว่าผมยังเป็นเด็กอยู่นะผมไม่ได้แบบว่าเป็นเสาหลักครอบครัวต้องทุกคนต้องเชื่อฟังผมในครอบครัวไม่ใช่ก็คือผมยังเป็นเด็กที่แบบว่าเด็กเด็กน้อยอะของแม่อยู่อะไรเงี้ยก็ยังเชื่อฟังแม่ถึงแม้ว่าจะดูแบบดูไม่เชื่อฟังแม่
จ้ะ
แล้ว
ในไลฟ์อะไรเงี้ย
จะดูตีกันหน่อยเนาะ
ใช่แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแม่นี่แหละเป็นหัวเรือหลักของบ้านอะไรเงี้ย
พี่โฟร์ทอยากให้พูดถึงชีวิตในปีที่ผ่านมาเนาะมันความสำเร็จของเรา มันไปหลายขั้นมากมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันภูมิใจมากเลยสำหรับปีเนี้ย
ใช่ ก็คือไม่รู้ว่า <laughs> ช่วงนี้จะ sensitive กับแฟนคลับมากเลยเวลาแบบว่าเขาทำอะไรดีๆให้เพราะรู้สึกว่า อ่า หมายถึงว่าผมก็ สมาชิก คนในครอบครัวก็น้อยลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเราก็มีแบบมีอีกหนึ่งกำลังใจที่สำคัญอะไรเงี้ยที่
อีกหนึ่งครอบครัว
อีกหนึ่งครอบครัวเลยนะผมใช้คำว่าอีกหนึ่งครอบครัวเลยอีกหนึ่งแบบส่วนหลักๆในชีวิตของเราก็คือเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ ผมก็มีพวกเขาแหละใช่ทำให้แบบทุกวันผมมีความสุข
เรามองว่าการเติบโตของเราในปีนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเอง
ใช่ใช่ก็ทุกการเติบโตก็มีพวกเขา support ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็เลยเป็นซีนนั้นที่ออกมาที่ร้องไห้
เออ
เออใช่ซีนนั้นเลย
กับแฟนคลับใช่ไหม
อายมากเลยอะ
โพส เอา
เออ
ตอนจริงๆเออ
เหรอ
มันสถานการณ์ตอนนั้นมันยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่อาย ก็คือพี่คนนั้นน่ะเป็นแฟนคลับผมแต่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเจอผม
โอ้
แล้ว มันเป็นครั้งแรกที่เขาเจอผมแล้วแต่ว่าเขาบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไม่ได้เจอโฟร์ทแล้วนะพี่ตกงาน
เออ
แล้วพี่ต้องไปหางานที่ออสเตรเลียพี่เขาอาศัยอยู่ออสเตรเลียอะไรเงี้ยแล้วผมก็คิดว่าเออทำไมแบบเจอกันครั้งแรกแล้วพี่ร้องไห้เพราะเราอะไรเงี้ยเขาต้องรักเรามากขนาดไหนอะไรเงี้ยเราก็อยู่ดีแบบว่าเออมันก็ซึ้งอ่ะทุกอย่างที่แบบเออแฟนคลับทำให้อะไรก็เลยร้องไห้เป็นเด็ก
ครับ
แทนที่แฟนคลับจะต้องปลอบเรากลายเอ้ย
เราต้องกลับมา
ใช่
เราจะต้องปลอบกลายเป็นเขาปลอบเรา
เออใช่ก็รู้สึกว่า
ร้องไห้ไปเลย
เออก็มันแบบไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่อยากร้องไห้หรอกมันไม่เท่เท่าไหร่แต่ว่าก็ร้องเออ
แต่มันกลายเป็นว่าเป็นไวรัลเลยนะคะ คนเอาไปแชร์เยอะ
เออ
ก็อาย
มาก
ใช
นิดนึง
ตอนมาเห็นภาพนี้ย้อนหลัง
่ แต่ได้ย้อนดูไหมว่า
มันยังไงเราย้อนดูไหม
ร้องทำไมวะอะไรเงี้ย จะร้องทำไมวะอะไรเงี้ย
เออ
เออ
แต่ก็คืออยากจะให้ความรู้สึกว่าเราก็คือรักพวกเขาถูกไหม
แต่เป็น
ใช่คือ ไม่รู้เหมือนกันแหละไม่รู้ว่า เออผมรักแฟนคลับมากครับคือ ไม่รู้ว่าจะรักขนาดนี้ได้ยังไงนะผมก็ไม่เคยคิดว่าคือตอนเด็กผมก็คิดเหมือนกันว่าเออศิลปินกับแฟนคลับก็เป็นเรื่องของคู่กันปกติแต่ว่า คือสำหรับผมไม่รู้ว่ามันมากกว่านั้นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นผู้แบบผู้มีพระคุณกับสำหรับผมมากเลยก็เลย
ยกให้ใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ของเราได้ไหม
ใช่ใช่ก็ที่จริงคนที่แบบคนคือตอนเด็กๆผมก็ไม่ได้สนใจหมายถึงว่าตอนแรกๆไม่ได้แบบว่าซีเรียสเรื่องแฟนคลับขนาดนั้นแต่ว่าคนที่แบบเออทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาคือพ่อ ผมบอกว่าเออแบบ ทุกวันนี้แบบเรามีทุกอย่างได้เพราะว่าแฟนคลับนะหมายถึงว่าเขาก็ต้องคิดว่าเออเขาทำอะไรให้เราบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาต้องตอบแทนเขายังไงอะไรเงี้ยเออเขาก็บอกผมอย่างนี้ตลอดแล้วผมก็เออรู้สึกว่ามันจริงมันจริงอย่างที่เขาพูด
ก็คือเขาคือแรง support เราในสิ่งที่เราก้าวเดินใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่คือถ้าไม่มีพวกเขาสนับสนุนก็ไม่มีผมแบบจริงๆเลยอ่ะใช่เฮ้ยน้ำตาไหลทำไมอ่ะ
นี่เขาก็ sensitive ไงโค้ช
เอ้ยเป็น
ทำไมเนี่ย
เขา sensitive เขา sensitive กับโค้ชอีกนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่
เพราะ
เออ
ว่าปีนี้โฟเจอเรื่องอะไรมาเยอะขึ้นหรือเปล่าแล้ว
งงมาก เจอ
เยอะมาก
มี
เออมันก็เลยมีพวกเขา
แฟนๆคอย
support
ใช่ใช่ครับใช่ก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันก็หนักนะผมว่าก็หนักใช่แล้วแต่ว่าก็ นั่นแหละก็พยายามที่มันก็เป็นเรื่องปกติที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเลยแต่มันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยครับใช่
มันเหมือนเราโตขึ้นนะเป็นปีที่ทำให้เห็นว่าแบบ เราเองที่โตขึ้นมาก
ครับผมก็ต้องโตขึ้นแล้วครับถ้า <laughs> ไม่โตมันก็หมายถึงว่าเราต้องโตมันสถานการณ์มันบังคับให้โตก็ต้องโตอะไรอย่างเงี้ยใช่
ด้วยลักษณะการทำงานด้วยป่ะที่เราต้องแบบความรับผิดชอบเรามากขึ้นหน้าที่เราเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ก็เริ่มวางแผนมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็ไม่ได้มีแบบ ไม่ได้แผนอะไรเยอะเริ่มวางแผนเริ่มคิดไปถึงอีกปีข้างหน้า2 ปี5 ปี10 ปีข้างหน้า20 ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยก็ต้องเริ่มคิดแล้วอะไรเงี้ยใช่
อะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรู้สึกว่าเริ่มวางแผนอนาคตมากขึ้น
ผมคิดว่าผม อยาก อยาก อยากมีความมั่นคงในชีวิตมั้งใช่ไม่อยากแบบ ไม่อยากแบบ ไม่อยากไม่มีจุดหมายอะไรเงี้ย
อยากให้คนข้างหลังสบายด้วย
ด้านไหน
ใช่ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ด้านไหนความมั่นคงที่โค้ชว่า
ก็หลักๆก็ต้องเป็นเรื่องการเงินเลยแหละพี่เพราะว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าโลกนี้มันหมุนได้ด้วยเงิน
เออ
ใช่ใช่
ทุกวันนี้เนาะ
ใช่ใช่
อ่ะ
พยายามทำให้ดีที่สุด
ขออนุญาตถามเรื่องเสื้อเบอร์เสื้อ
อ่าครับผมได้ครับ
อ่าก็คือใส่เสื้อแล้วก็มีเบอร์มากกว่าคนอื่น
ใช่ใช่ แล้วมีพ่อวันเกิดพ่อ
อ่ามันรวมกันยังไงบ้าง
สี่ 23
มันไปรวมกันยังไง
เพราะผมปกติผมจะเล่นบอลจะใส่เบอร์4แต่ว่าพ่อเล่นบอลจะใส่เบอร์23เพราะเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็เป็นคนสอนบอลผมอะไรเงี้ยใช่ผมก็เลยใส่ชื่อเขา
อ่า อ่า ก็คือ request ไปเลยว่าขอแบบจัดเต็มคนเดียว
ใช่เพราะว่าใช่ใช่เพราะว่าทุกครั้งเวลาแบบไม่ว่าผมจะแข่งบอลอะไรก็แล้วแต่ต้องแบบเล็ก <laughs> เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่
เขาซึ้งตลอดคนเนี้ยโพส
เมื่อกี้
เขายัง
เออใช่คือ
เราแบบ
อินอยู่ในอารมณ์
แบบว่าไม่ว่าทุกครั้งที่ผมเตะบอลอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่หรืองานเล็กอะไรเงี้ยพ่อเขาจะไปดูทุกแมตช์ทุกแมตช์แบบทุกแมตช์จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เออครั้งนี้แบบว่าเป็นงานเตะบอลแต่ว่าพ่อไม่ได้ไปอะไรเงี้ยก็เลยใส่ชื่อพ่อไว้ข้างหลังอะไรเงี้ยจะได้เหมือนพ่อดูตลอดเวลาอะไร
แต่ก็ยังรักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่แต่ครึ่งแรกเจ็บขาไง ไปเตะแล้วสะดุดขาตัวเองก็เลยแบบลงแล้วหงุดหงิดไปแล้วซวยแล้วแบบว่า
<laughs> เออ อ่า
มันจะเล่นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยครึ่งหลังก็เลยแบบรีบแบบฉีด <laughs> ฉีดยา
เออเออ อัดฉีดตัวเอง
ฉีดยาแล้วก็แบบเออลุยให้ชนะ
ไม่
เออก็ดี
พ่นยาพ่นยา
เออไม่เออพ่นยาพ่นยาเออ
พ่นยาพ่นยาไม่ใช่ฉีดยาเป็น
อ่
พ่น
ยาพ่น
าพ่นยาอาร์ตสเปรย์
ฉีดสเปรย์พ่นยาใช่
เออ
มันเลยทำให้หลายคนก็เลยรู้สึกว่าโหสำหรับโฟร์ทดูพ่อดูแบบ
ใช่ใช่เพราะว่าฟุตบอลก็แบบคือชีวิตของพ่อผมอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าเขาชอบแบบชอบมากเลย
พ่อเป็นไอดอล คือไอดอลเราเลย ในสาย
ใช่ใช่ก็คือเป็นแบบอย่างเลยที่เตะฟุตบอล
มีอะไรที่นอกจากฟุตบอลที่แบบที่คุณพ่ออยากให้โฟร์ททำอ่ะหรือว่าโฟร์ทเห็นพ่อทำแล้วอยากทำบ้าง
เห็นพ่อทำแล้วอยากทำเหรอ คือ คือก็ไม่มีเป็นพิเศษเลยคือเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมเลยอะผมรู้สึกว่า เออเขาเห็นผมแล้วเขาก็มีความสุขอะไรเงี้ยเห็นผมว่าเออสามารถดูแลน้องดูแลครอบครัวได้แล้วเขาเออเขามีความสุขแล้วอะไรเงี้ย คือ คือ นั่นแหละก็คือแค่นั้นเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากผมแล้ว สิ่งที่เวลาเขาจากไปอ่ะคำสอนเขายังแบบ เออยังใช้ได้อยู่อะไรเงี้ยเหมือนเขาอยู่กับผมตลอด
เราก็ยังยึดคำสอนเขา
เราก็ยังนับถือเขา
ใช่ใช่
พอจะบอกได้ไหมคะว่าอะไรที่พ่อสอนโฟร์ทไว้
อะไรครับ
คำสอนของพ่อเป็นยังไงครับ
หลักๆคือพ่อผมเป็นคนแบ่งปันอะไรเงี้ยใช่เป็นคนให้คนอื่นเยอะมากเลย
เออไม่เอา
อะไร
เออไม่เอา
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องใช่ใช่ก็นั่นแหละคือ
ไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยว
ผมรู้สึกว่าผมได้รับมาเยอะมากอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ทุกคน
เออ
ใช่เหมือนที่พ่อผมให้อะไรเงี้ยพ่อผมเป็นคนเสียสละมาก
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรตอนนี้พี่ว่าพ่อก็ภูมิใจ
ได้
ภูมิใจในตัว
แล้ว
ในความ
เราแล้วแหละความสำเร็จของลูกชายเนาะ
โอ้ยเก่งขนาดนี้เนาะ
เออ
อยากจะบอกอะไร
อ่ะ
นิดนึง
เออเผื่อ
ครับผม
เออ
บอกอะไรนะบอกพ่อไม่ต้องบอกแล้ว
อยากบอก อยากบอกอะไรใครเป็นพิเศษไหมคะ
เราไป
เออ
ไหนก็ไม่รู้แล้ว <laughs> เลย
จะหมดปีละ
ใช่เป็นแบบทุกปีแล้วว่าเรามาสำเร็จขนาดนี้แล้วโค้ชอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ก็ นั่นแหละก็สิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนก็คือผมอยากจะตอบแทนสิ่งที่ทุกคนให้อะไรเงี้ยทุกคนให้มาผมเยอะแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนแฟนคลับไม่ว่าใครก็ตาม
อ๋อปี69จะได้เห็นอะไรจากโฟร์ทเยอะมาก
ยอดเยอะแยะเลยเนาะ
เยอะมากเยอะมากใช่เพราะว่าแสดงเยอะมากปีหน้า
อ่า
ก็น่าจะสนุก
เฮ้ยขอถามนิดนึงไปร้องเพลงรักแห่งสยามมา
ใช่ใช่ใช่
moment เป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นตื่นไม่มี <laughs> ไม่มีอะไร ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าก็กดดันอ่ะอยากร้องให้มันดีที่สุดครับเพราะว่า เป็นแบบเราได้รับบทเป็นนักแสดงในเรื่องรักแห่งสยามแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดคือวันนั้นคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นแบบตื่นเต้น <laughs> ใช่ใช่เพราะกลางสยามด้วยแล้วเสียงดังไม่ได้ยินอะไรแล้ว
แต่ feel
ตื่นเต้น
แต่ฟิล์มมันก็จะได้
ใช่อินมากแล้วก็นึกถึงซีนในหนังเลยครับ
ก็จะได้เห็นพอร์ตแบบนี้ ที่ละครเวที
ใช่ครับใช่ครับ
กัน
ไอ้นะครับ
พร้อมเป็นมิวไหมลูก
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปเข้าแคมป์น่าจะ กลางหลังปีหน้าหลังกลางปีใช่
ไปนะ อ่าโอ อ่ะโอเคขอบคุณครับขอบคุณโค้ช
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับหลังจากนี้ถ่ายรูปนะครับโค้ช
ลูกชายมองตรงก่อนลูก